ขณะที่โลกกำลังหมุนไปพร้อมๆกับเทคโนโลยีที่เจริญเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว เพื่อตอบสนองกับความต้องการสำหรับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น หนึ่งในบทบาทสำคัญนั้นที่ไม่อาจมองข้ามคือ การพัฒนาด้านเทคโนโลยี อุตสาหกรรม และเครื่องจักรกล ที่เปรียบเสมือนหัวใจในการทำงาน อันเป็นบันไดสู่อนาคตอันสำเร็จรุ่งโรจน์ Thai Agency Engineering บริษัทเครื่องจักรกลไทยได้ถือกำเนิดขึ้นอย่างมั่นคง พร้อมๆกับการพัฒนาอย่างรวดเร็วของโลกเทคโนโลยี ด้วยระยะเวลากว่า 30 ปีที่ผ่านมา คงเป็นเครื่องพิสูจน์ได้เป็นอย่างดีว่า ความสำเร็จอันงดงามของเราที่ได้มานั้น ไม่ใช่เพียงแค่ธุรกิจอันแข็งแกร่ง แต่เกิดขึ้นพร้อมกับความมุ่งมั่นในการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง และสิ่งสำคัญสูงสุดนั้นคือความซื่อสัตย์และจริงใจที่เรา Thai Agency Engineering มีให้กับคู่ค้าด้วยดีมาโดยตลอด สินค้าอุปกรณ์ เครื่องจักรกลไฮดรอลิก และอื่นๆมากมาย ทั้งในกลุ่มเครื่องจักรอุตสาหกรรม Industrial Application อาทิเช่น อุตสาหกรรมเหล็ก อุตสาหกรรมพลาสติก และอุตสาหกรรมผลิตชิ้นส่วนต่างๆ และในกลุ่มเครื่องจักร Mobile Application เช่น รถบดถนน และรถเก็บเกี่ยวพืชผลทางการเกษตร อุปกรณ์ทุกชิ้นส่วนเราทุ่มเทในการพัฒนา เพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้า ควบคู่ไปกับมาตรฐานและคุณภาพที่ดีเลิศ Thai Agency Engineering จึงเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวางในระดับประเทศและสากล ด้วยฐานการผลิตที่มากมายนี้เองทำให้ Thai Agency Engineering เจริญเติบโตและรุดหน้าไปอย่างมั่นคง พร้อมๆกับการกำเนิดของบริษัทในเครือที่เข้ามาช่วยรองรับการขยายงาน และสนับสนุนการบริการให้ครบวงจร ด้วยวิสัยทัศน์ของบริษัทที่ตระหนักถึงวิกฤตการณ์พลังงานที่เกิดขึ้นทั่วโลก จึงได้มีความคิดริเริ่มที่จะขยายงานด้านพลังงานทดแทนอย่างจริงจัง บริษัทจึงเลือกพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งเป็นพลังงานทดแทนที่สะอาด ปราศจากมลพิษ และมีปริมาณมากเพียงพอที่จะสนองความต้องการของการใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ดังนั้นในปี 1995 จึงได้ก่อตั้งแผนกพลังงานแสงอาทิตย์ขึ้น Solar Energy Division เพื่อดำเนินเกี่ยวกับการออกแบบ และติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ Solar System Application แผนกพลังงานแสงอาทิตย์มีวิศวกรและทีมงานที่ชำนาญการ และมีการดำเนินการที่ได้มาตรฐาน ซึ่งประกอบด้วยการออกแบบ การติดตั้ง การบริการหลังการขาย และการอบรมให้ความรู้ Thai Agency Engineering พร้อมก้าวสู่คุณภาพและมาตรฐานในทุกๆด้าน นอกเหนือจากการสร้างสรรค์ผลงานและการบริการที่ดีเลิศ ยังครอบคลุมถึงการทุ่มเทในทุกๆรายละเอียด จึงสร้างระบบผลิตไฟฟ้าด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ชนิดพร้อมใช้งาน Solar System Application ขึ้นมา เพื่อตอบสนองการใช้งานต่างๆ อาทิเช่น แสงสว่างจากหลอดไฟ เครื่องสูบน้ำ และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ นอกจากนี้ยังเก็บไว้ใช้เป็นพลังงานสะสมได้ ด้วยชุดอุปกรณ์อันหลากหลายที่มีให้เลือกสรรมากมายตามความต้องการ ควบคู่ไปกับการให้บริการติดตั้ง โดยทีมงานที่มีความรู้และความชำนาญ ไม่ว่าจะเป็นในถิ่นทุรกันดารเผชิญกับความยากลำบาก ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ท้าทาย การให้ความรู้ฝึกอบรมความเข้าใจ เพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการใช้งานอย่างสูงสุด เหล่านี้คือมาตรฐานการทำงานของเราที่ให้แก่ลูกค้าด้วยความจริงใจ และอีกสิ่งหนึ่งนอกเหนือจากงานด้านการตลาดแล้ว เรายังช่วยส่งเสริมในกิจกรรมต่างๆ ของทางภาครัฐและเอกชน เพื่อเป็นการคืนกำไรสู่สังคมโดยตลอดมา เหล่านี้เองที่ทำให้ Thai Agency Engineering ได้รับการยอมรับทั้งในและต่างประเทศ ด้วยประสบการณ์ที่มากมาย ในวันนี้ Thai Agency Engineering พร้อมแล้วกับการผลิตแผงเซลล์แสงอาทิตย์ ปี 2004 จึงได้ก่อตั้งบริษัท Solar Power Technology ขึ้น เพื่อผลิตแผงเซลล์แสงอาทิตย์ Solar Module ซึ่งผลิตขึ้นเองด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงจากทีมงาน และวิศวกรที่มีความชำนาญ ภายใต้มาตรฐานของ IEC 61215 IEEE 1262-1995 อีกทั้งการรับรองมาตรฐานบริหารคุณภาพโดย ISO 9001 เวอร์ชัน2000 ขณะนี้บริษัท Solar Power Technology มีกำลังการผลิต 10 เมกะวัตต์ต่อปี ซึ่งสามารถขยายไปได้ถึง 50 เมกะวัตต์ต่อปี เพื่อตอบสนองความต้องการการใช้งานของลูกค้า บริษัทจึงได้ผลิตแผงเซลล์แสงอาทิตย์ในขนาดต่างๆ ตั้งแต่ 3 วัตต์ถึง 180 วัตต์ โดยแผงที่ผลิตมีอายุการใช้งานนานถึง 25 ปี นอกจากนี้ บริษัทกำลังดำเนินการพัฒนาอุปกรณ์ส่วนควบคุมของระบบ Solarcell อาทิเช่น อินเวอร์เตอร์ และอุปกรณ์ควบคุมการประจุ Charge Controller การผลิตที่ได้มาตรฐาน การคัดเลือกคุณภาพวัตถุดิบในทุกๆชิ้นส่วนของผลิตภัณฑ์ จึงทำให้แผงเซลล์แสงอาทิตย์ของบริษัท ได้รับความไว้วางใจจากลูกค้ามากมาย ทั้งภายในและต่างประเทศ ด้วยการผลิตแผงเซลล์แสงอาทิตย์ของบริษัท Solar Power Technology และการบริการที่ครบวงจรของบริษัท Thai Agency Engineering ที่สามารถควบคุมคุณภาพได้ครบทุกขั้นตอน จึงทำให้ระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ชนิดพร้อมใช้งาน อาทิเช่น ระบบพลังงานแสงอาทิตย์ที่ใช้ในบ้าน Solar Home System ระบบสูบน้ำด้วยพลังงานแสงอาทิตย์ และใช้เป็นพลังงานไฟฟ้าสำหรับที่ห่างไกล ที่ระบบไฟฟ้าไปไม่ถึง มีประสิทธิภาพมากขึ้น บริษัท Solar Power Technology จึงได้มีโครงการผลิตเซลล์แสงอาทิตย์ขึ้นเอง โดยมีความมุ่งมั่นที่จะผลิตให้ได้เป็นแห่งแรกในประเทศไทย ในอนาคตอันใกล้นี้ Thai Agency Engineering จะสามารถผลิตทุกชิ้นส่วนและอุปกรณ์ด้านพลังงานแสงอาทิตย์ด้วยตัวเองทั้งหมด ให้เกิดเป็นมาตรฐานเดียวกัน เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อลูกค้าที่ยึดมั่นในบริการของเรา ด้วยปณิธานซื่อสัตย์จริงใจ และการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อตอบสนองความต้องการด้านพลังงานแสงอาทิตย์ของโลก เราพร้อมแล้วที่จะก้าวไปสู่ความเป็นผู้นำด้านพลังงานแสงอาทิตย์อย่างแท้จริง